เยธัมมาเหตุปัพพวาเตสังเหตุง ตถาคโตเตสัญจโย นิโรโธจะเอวัง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงตรัสแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และทางดับไปแห่งธรรมนั้น
Whatever dharma arises from a cause, the Tathagata shows the cause of those virtues and the cessation of those virtues.
สวัสดีครับ รายการคลิกธรรมตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ได้เคยเล่าไว้ในตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามแล้วนะครับ ใน playlist ของบันทึกในไตรปิฎกนะครับ playlist เดียวกันนี้นะครับว่า เปรตในอดีตชาติของที่เคยเป็นแม่ของพระสารีบุตรย้อนไปเมื่อห้าชาติก่อนนั้น ได้มาขอ ให้พระสารีบุตรนั้นอุทิศบุญกุศลไปให้นะครับ แล้วก็ได้กลับอัตภาพไปเป็นเทวดานะครับ โดยมีวิธีการที่จะอุทิศบุญให้แก่ญาติที่เป็นเปรตนะครับ ประเภท ปรัตตูปชีวิกเปรตนะครับ เปรตชั้นบนสุดของ วงจรภพภูมิเปรตนะครับ ได้บอกไปแล้วนะครับ ตอนนี้จะมาต่อกัน อีกนะครับในเรื่องของเปรตที่มาขอส่วนบุญญาติเหมือนกันนะครับ เขาเป็นมีความเป็นอยู่กันยังไงนะครับ แล้วก็ เข้ามาขอแล้วอุทิศก็อุทิศด้วยวิธีเดิมนะครับ ในเหมือนในตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับ ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบนี้ก็จะเป็น ญาติสนิทมิตรสหายของพระเจ้าพิมพิสารนะครับ ได้มาขอส่วนบุญ โดยเรื่องนี้เล่าย้อนไปนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กัปที่แล้วนะครับ ก็คือเป็นกัปขนาดกลางนะครับ คือกัปที่เป็นช่วงระยะเวลาอย่าง เหมือนภัทรกัปนี้มีพุทธเจ้าห้าพระองค์ หรือว่า สุญญกัปที่มีพระพุทธเจ้าหนึ่งพระองค์ศูนย์ไม่มีพระเจ้าเลย หรือว่าสององค์เช่นมันทกัปนะครับ สลับกันสลับกันมานะครับ ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบสี่กัปนะครับ ย้อนไปนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่ เมื่อหนึ่งร้อยแปดสิบสี่กัปที่แล้วนะครับ ครั้งนั้นเนี่ย พระเจ้าพิมพิสารท่าน เป็นเสมียนนะครับ แต่ว่าเป็นคนมีจิตใจดีมีศีลธรรมนะครับ บำเพ็ญบุญอยู่ในศาสนาพุทธของพระพุทธเจ้าปุตสะหรือพุทธะนะครับ โดยเรื่องเริ่มต้นที่นครกาสีนะครับ ที่มีพระราราชาทรงพระนามว่าชัยเสนนะครับ แล้วก็พระราชินีนามว่าสิริมานะครับ พระองค์ครองราชสมบัติในพระนครนั้นนะครับ แล้วก็มีพระโพธิสัตว์นามว่าพุทธะมาเกิดนะครับ ก็เหมือนกับเจ้าชายสิทธัตถะนะครับ ที่มาประสูติในภัทรกัปนี้นะครับ แล้วก็ ท่านก็ เหมือนกับพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรา พระพุทธเจ้าโคตมะนะครับ ก็คือพระพุทธเจ้าพุทธะท่านก็ ออกบวชแล้วก็บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณนะครับ อันนี้พระราชาก็ ไม่เหมือนในกัปของเรานะครับ เพราะเพราะว่าพระราชานี่ไม่ให้คนอื่นเขาทำบุญกันเลยนะครับ พระราชาชัยเสนนี่ท่านก็ บริจาควัดใช่ไหมครับ แล้วก็ให้พระแล้วก็พระพุทธเจ้าพุทธะแล้วก็พระสาวกเนี่ยอยู่ในวัดนั้น แล้วก็ถวายทานถวาย ของอุปถากทุกอย่างเองหมดนะครับ ไม่มีผู้ใดที่จะถวายได้เลยนะครับ ยกเว้นพระองค์กับพระราชินีนะครับ ทีนี้ก็จะมีพี่น้องสามคนนะครับ ที่เกิดจากเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรเขาเรียกจาก มารดาต่างต่าง ที่ไม่ใช่มารดาที่ไม่ใช่พระมเหสีสิริมานะครับ พี่น้องสามองค์นี้ก็อยากจะทำบุญเหมือนกันนะครับ ก็เลยออกอุบายครับ ว่า ส่งให้ทหารไปป่วนชายแดนเหมือนกับมีข้าศึกแล้วท่านก็ไป ปราบข้าศึกนะครับในปัจจันชนบทก็คือที่ชายแดนนะครับ พี่น้องสามคนนี้ก็ ชนะศึกกลับมาด้วยก็มันเป็นแผนนะครับก็คือยังไงก็ต้องชนะกลับมาอยู่แล้ว พระราชาทรงพอพระทัยนะครับคือพระเจ้าชัยเสนเนี่ยก็พอใจนะครับแล้วก็ เป็นไปตามแผนพระราชาก็บอกว่า ลูกๆสามคนเนี่ยอยากได้อะไรก็บอกมา จะให้ทุกอย่างเลย พี่น้องสามคนต่างมารดาก็เลยบอกว่า ขอที่อยากที่จะอุปถากพระพุทธเจ้าบ้างนะครับก็คือพี่ชายนะครับพระราชาตรัสว่า เว้นแต่ผู้มีพระพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยจะขออะไรก็ได้แต่อันเนี้ยไม่ให้หรอก แต่ว่าพี่น้องสามคนนี้ ก็ยัง ถึงแผนจะเริ่มเสียแล้วก็แต่ก็ยังพยายามก็ยังพยายามที่จะขอนะครับว่างั้นขอแค่เจ็ดปีละกันนะครับขออุปถากเจ็ดปีแล้วก็จะคืนให้ พระราชาก็ไม่อนุญาตอีก พี่น้องสามคนนี้ก็ลดลงมานะครับขอหกปี ก็ไม่ยอมห้าปีก็ไม่ยอมกระทั่งสุดท้ายเนี่ย ขอมาลดมาลดมาทยอยลดลงมาเรื่อยจึงสุดท้ายก็บอกขออุปถากพระพุทธเจ้าสามเดือนนะครับพระราชาก็เลยอนุญาตนะครับ ให้ก็เลยพระพุทธเจ้าก็เลยไปจำพรรษาอยู่ที่สถานที่ที่ สามคนนี้อยู่นะครับก็คือที่แถวนิคมชนบทนะครับ อ่าเกินมาแล้วก็เริ่มเข้ามาสู่เนื้อหาที่ อยู่ในกระดาษแล้วก็นานนิดนึงนะครับประมาณสิบกว่านาทีครับเพราะว่าเรื่องค่อนข้างยาว พระเจ้าพิมพิสารก็เป็นเสมียนของพระ ราชบุตรสามองค์นี้นั่นเองนะครับอยู่ที่ นิคมชนบทในขณะที่ พระพุทธเจ้าได้ไปจำพรรษาตามที่ขอมาได้นะครับสามเดือนเขาก็มีหน้าที่ที่จะ จดบันทึกคน ของที่ทำบุญมานั่นแหละครับ ดังนั้นเมื่อพระพุทธเจ้ามาแล้วพระราชกุมารสามพระองค์ก็ได้กราบทูลอาราธนาพระพุทธเจ้านะครับให้เสด็จพระราชดำเนินมาจำพรรษาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้ข้าราชบริพารรวมทั้งพระเจ้าพิมพิสารที่เป็นเสมียนในชาติชาตินั้นเนี่ย ช่วยกันอุปถากนะครับพระศาสดาและสาวกนะครับที่ แต่ไรแต่ไรมาเนี่ยพระเจ้าชัยเสนนี้ไม่ยอมให้ใครอุปถากเลยรับอุปถากอยู่พระองค์เดียวกับนะครับ แล้วก็สร้างวิหารให้อยู่นะครับด้วยแรงงานของผู้ชายจำนวน หนึ่งพัน คน ตลอดเวลาทั้งสามเดือนเนี่ยพระราชกุมารทั้งสามเนี่ยทรงนุ่มห่มผ้ากาสายะนะครับถวายทานฟังธรรม ปฏิบัติธรรมโดยเคารพส่วนนายพันนทาคาริกนะครับ ก็คือพระเจ้าพิมพิสารในชาติปัจจุบันนะครับเป็นผู้จัดการทรัพย์สินนะครับและภรรยาเขาก็ ร่วมกันนะฮะทั้งสองคนเนี่ยทำทำการถวายทานอุปถากพระภิกษุสงฆ์ นายเสมียนนี้ก็มีหน้าที่เก็บรายได้ในชนบทเข้าคลังหลวงด้วยนะครับ ทีนี้เขาก็ได้เชิญชวนชาวนิคมชนบทนะที่นั้นน่ะประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนนะครับ ร่วมกันทำบุญฟังธรรมตลอดสามเดือน ซึ่งผู้คนเหล่านั้นที่มาร่วมนะทั้ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนเนี่ยก็ขวนขวายกระทำบุญด้วยความเคารพนบนอบนะครับ ทีนี้ชาวเมืองคนอื่นๆเนี่ยได้เห็นการจัดทำการมหาทานใหญ่เพื่อถวายพระพุทธเจ้าและสาวกนะครับ ก็เกิดความริษยานะครับ อันนี้ก็คือไม่เกี่ยวกับคนทำบุญแล้วนะครับ เป็นพวกเดียรถีนะครับ ศาสนาอื่นนะครับ ก็เลยมาขโมยเครื่องไทยธรรมต่างๆนะครับ เมื่อถูกจับได้ก็ไล่ออกไปนะครับ ก็แอบมาขโมยอีกหรือมาเผาโรงครัวนะครับ รู้สึกครั้งสุดท้ายนะครับว่าจะโรงครัวจะวอดวายเสียหายหมดเลยนะครับ ด้วยความที่เป็นเดียรถีแล้วก็อิจฉานะครับ ในลาภสักการะที่คนมาถวายในศาสนาพุทธในเวลานั้นนะครับ เมื่อ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กัปที่แล้วก็เหมือนกันนะครับ พระราชกุมารทั้งสามเนี่ยเมื่อทำกาละสวรรคตแล้วเนี่ยก็ไปอุบัติเกิดในสวรรค์นะครับ นายพันธาคาริกกับภรรยานะครับ ก็คือพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยก็ไปบังเกิดในสวรรค์เช่นกันนะครับ ส่วนเดียรถีอื่นๆที่ประทุษร้ายต่อทานนี้ก็ไปบังเกิดในนรกนี่ก็คือ กลุ่มที่เป็นญาติพระเจ้าพิมพิสารด้วยนะครับ แล้วก็ได้ตกนรกไปในเมื่อหนึ่งร้อยแปดสิบสี่กัปที่แล้วนะครับ พอเวลาผ่านไป สามสิบสองกัปก็มาถึงภัทรกัปที่เรากำลังอยู่กันนี้นะครับ ที่จะมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ ในสมัยนั้นนะเป็นสมัยที่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้นะครับ ชื่อว่าพระพุทธเจ้ากัสสปะ ก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สามนะครับ ก่อนหน้าพระสมณโคดมพระพุทธเจ้าของอาจารย์ของพวกเรานะครับ เปรตเนี่ยเห็นพระพุทธเจ้านะครับ ก็เข้าไปถามนะครับ พระพุทธเจ้ากัสสปะผู้มีสัพพัญญูนะครับ ว่าเมื่อไหร่ล่ะที่พวกตนอาจจะถึงการพ้นจากความหิวกระหายนี้ครับ คือตอนนั้นก็เป็นเปรตชั้นต่ำอยู่นะ เพิ่งพ้นจากนรกมานะครับ เพิ่งพ้นจากการลงโทษมานะครับ คือนรกนี่เขาลงโทษอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ว่าเราไปใช้กรรมนะครับ เหมือนกับว่าคุกเนี่ยขังในคุก ก็มันเป็นการลงโทษไม่ใช่การใช้กรรมนะครับ พอพอพ้นจากการลงโทษมาแล้วก็ต้องมาค่อยๆใช้กรรมเหมือนกันนะครับ ก็ให้อดยาก่อนนะครับ เป็นเปรต ให้อดข้าวนะครับ พวกนี้จะเป็นการอดอาหารนะครับ เปรต พอเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ก็คือตัวปรัตตูปัจชีวิกเปรตเนี่ย ตัวนี้จะดูดน้ำได้นะครับ แล้วก็ดูดน้ำจากซากศพน้ำเหลืองน้ำหนองอะไรพวกนี้ครับ น้ำเยี่ยวนี่ครับ แล้วก็แต่ว่ากินอาหารไม่ได้นะครับ ได้แต่ดูดน้ำ ซึ่งต่างจากอสุรกาย ซึ่งพวกอสุรกายนี่จะอดเฉพาะน้ำนะครับ ทีนี้ พอ พระพุทธเจ้า ครับ ได้ ใช้สัพพัญญุญาณดูแล้วนะครับก็ บอกว่า เมื่ออีกอีกเก้าสิบสองกัปข้างหน้าเนี่ย ก็จะมีพระพุทธเจ้า องค์ที่สี่ในภัทรกัป เดียวกันเนี่ยมาเกิด มาปตรัสรู้นะครับ ท่านจะได้รับทานจากญาติพี่น้องนะครับ ก็รอไปอีกเก้าสิบสองกัปนะครับ ก็ เมื่อถึงเวลานั้นตนพวกเปรตเหล่านี้ก็จะเลื่อนชั้นเป็นเปรตตัวท็อปสุดข้างบนนะครับเป็นปรัตตูปชีวิกเปรตนะครับก็จะรับ ทานที่ญาติอุทิศได้นะครับส่วนถ้าต่ำกว่านี้ ก็จะ ญาติอุทิศให้ก็จะไม่สามารถเกิด ผลวิบากได้นะครับก็ต้องไปนู่นนะครับรอให้ เป็นเดรัจฉานและมาเป็นมนุษย์แล้ว บุญถึงจะส่งผลได้นะครับ ซึ่งแต่ว่าพวกปรตูเนี่ยก็บุญจะส่งผลทันทีได้นะครับถ้าญาติอุทิศ ครับเอาตามเข้าเนื้อหาเหมือนเดิมนะครับ ที่เปรตเนี่ยเข้าไปถามพระพุทธเจ้าเนี่ยเพราะว่าได้เห็นเหล่ามนุษย์นะครับในยุคของพระพุทธเจ้ากัสสปะนะ ถวายทานและอุทิศให้ญาตินะครับแล้วก็ อุทิศว่าขอทานที่ถวายครั้งนี้จงสำเร็จแก่ญาติที่ล่วงลับด้วยเถิดนะครับ พอได้เห็นเปรตที่ญาติเป็นมนุษย์เหล่านั้นได้อนุโมทนาก็ได้รับทิพยสมบัตินะครับมีข้าวมีน้ำมีผ้าพวกเปรตกลุ่มนี้จึง อยากได้ทิพยสมบัตินะครับจึงเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ากัสสปะทูลถามว่า ก็อย่างที่เล่าไปนะพระพุทธเจ้าข้าแต่พระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ยข้าพเจ้ามีโอกาสได้รับทิพยสุขทิพยสมบัติอย่างที่เปรตที่มีญาติอุทิศทานที่เห็นได้ไหมเนี่ยได้บ้างไหมเมื่อไหร่นะครับ พระพุทธเจ้ากัสสปะก็เลยบอกว่าตอนนี้พวกท่านยังไม่สามารถรับได้ก็คือเป็นเปรตชั้นต่ำนะแต่จะว่าในอนาคตเนี่ยในสมัยที่พุทธเจ้าเนี่ยผู้มีนามว่าโคตมะซึ่งเป็นองค์ที่สี่ของกัปนี้ต่อจากเราเนี่ย การนั้นจะมีพระราชานามว่าพิมพิสารซึ่งเคยเป็นญาติกับพวกท่านนะครับก็คือเป็นเสมียนที่ ชื่อพันธาคาริกนี่แหละครับ ได้มาอุทิศทานให้พวกท่านนะครับแต่พวกท่านต้องรอไปอีกเก้าสิบสองกัปนะก็คือ ระยะระหว่างพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เราเรียกว่าพุทธันดรนะครับซึ่งระหว่างแต่ละพระองค์ ที่แตกต่างกันไปนี้ระยะเวลาจะไม่เท่ากันนะครับคือไม่สามารถบอกได้นะครับว่า เป็นตัวเลขตายตัวได้นะครับเพราะบางทีผ่านไป พันพุทธันดรก็ยังไม่มีไอ้พันพันกัปก็ยังไม่มีพระพุทธเจ้าเลยนะครับ เปรตเหล่านั้นก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับคิดว่าโอ้พระพุทธเจ้าพยากรณ์ให้แล้วนะครับ อย่างกับว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะจะได้รับทานนั้นแล้วนะก็ดีใจกันใหญ่นะครับต่างก็เฝ้ารอ ครับผ่านเวลาผ่านไปเก้าสิบสองกัปก็จะมี อดีตเสมียนท่านนั้นเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสารนะครับ แล้วก็บรรลุเป็นพุทธมามกะนะครับถวายอาหารถวายในพระราชอุทยานนะครับ การก็เป็นไปตามนั้นนะครับแต่ว่าพระเจ้าพิมพิสารท่าน ลืมกล่าวคำอุทิศให้เปรตนะครับ พวกเปรตนั้นรอมาเก้าสิบสองกัปนะครับนับจากพระพุทธเจ้ากัสสปะพยากรณ์นะครับก็ ผิดหวังนะครับส่งเสียงน่ากลัวมากเลยนะครับให้พระพระ พระเจ้าพิมพิสารได้ยิน นะครับ <laughs> ลืมเลื่อน ครับ ครั้น ครั้งนั้นก็เป็น พุทธสมัยแห่งพระพุทธเจ้าโคตมะของพวกเราอันนี้คือ คนที่ ได้ทำการแปลในอรรถกถานะครับที่เป็นหนังสือลำดับรองจากความเชื่อถือเป็นลำดับรองจากพระไตรปิฎกเนี่ยแปลความเป็นภาษาไทยเนี่ย ในเรื่องนี้นะครับแปลสลับ ทั้งเหตุการณ์แล้วก็ วุ่นวายไปหมดนะครับก็คือจะต้องใช้ความระมัดระวังในการเล่ามากแล้วก็ บางอย่างก็เป็นสิ่งที่ แปลมาแล้วผิดด้วยนะครับก็ <laughs> ไม่ก็แต่ก็ว่า อย่างน้อยก็พอจะจับเค้าความได้นะครับอ่ะก็ อยากค่อย ทางผู้ที่ตรวจสอบนะครับการแปลพระไตรปิฎกลงในสื่อคอมพิวเตอร์หรือเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยครับได้มาตรวจสอบด้วยอันนี้มันเป็น เหมือนกับว่าเว็บไซต์หลักด้วยนะครับที่คนเข้ามาค้นข้อมูลนะครับก็อยากให้ ตรวจสอบ ให้ดีนะครับเพราะว่า อันนี้ผิดทั้งส่วนใหญ่แล้วผิดทั้งลำดับเวลาแล้วก็ ผิดทั้งเนื้อหาด้วยนะครับไม่ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับก็อยากให้ตรวจสอบนะครับ แต่บางเรื่องก็แปลได้ดีนะครับ ต่อไปนะครับ อดีตพระราชกุมารในสมัยนั้นนะเกิดมาเป็นชฎิลสามพี่น้องนะครับ อุรุเวลากัสสปะนะครับอันนี้ชื่อเหมือนตำบลเลยนะครับ นาทีกัสสปะและขยากัสสปะสามพี่น้องเนี่ยก็คือพระราชกุมารในสมัยนั้นนั่นเองนะครับในกัปสิบสองในหนึ่งร้อยแปดสิบสี่กัปที่แล้วนะครับมีบริวาร หนึ่งพัน คนนะครับแล้วก็ บวชหมดนะครับสรุปแล้วที่พุทธคยาเนี่ย บวชหมดนะครับคยาก็ชื่อเหมือนพุทธคยานะครับนาทีก็เป็นแม่น้ำเนรัญชลาแล้วครับ ก็เอามาช่างชื่อเป็นตำบลต่างๆในในสมัยพุทธกาลมานะครับ หลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วนั่นเองนะครับพรรษาที่หนึ่งประมาณเดือนที่เก้าที่ที่พระองค์ตรัสรู้ก็ได้โปรดชฎิลสามพี่น้องและบริวารนะครับแล้วออกพวกเขาเหล่านั้นก็พากันออกบวชที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชดาตำบลอุรุเวลาเสนานิคม พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังกรุงราชคฤห์เสด็จโปรดพระเจ้าพิมพิสารตามที่สัญญาไว้ หมู่ประชาชนราว หมื่นหนึ่งพัน คนนะครับ ก็ ไปรับนะครับ หมู่ประชาชนนั้นก็ได้แก่พวกพราหมณ์นะครับ แล้วก็พวกพวกผู้เรียกว่าไฮโซนะครับอ่าเรียกว่าไฮโซสมัยนั้นดีกว่านะครับ จะได้เข้าใจง่ายนะครับ ไฮโซชาวอังคะและมัคคทะนะครับ จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนนะครับ ก็ได้ฟังธรรมของพระเจ้าด้วยพร้อมกับพระเจ้าพิมพิสารและต่างก็พากันบรรลุโสดาปัตติผลเป็นอริยบุคคลหมดเลยนะครับ ทีนี้ก็ พระเจ้าพิมพิสารก็อยากทำบุญแล้วครับเพื่อเป็นเจอการเจอพระพุทธเจ้าครั้งแรกหลังจากตรัสรู้นะครับ ตามสัญญา ว่าถ้าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็ให้กลับมาหาพระพุทธเจ้าพิมพิสารนะครับ พระพุทธเจ้าก็มาตามสัญญานะครับ พระเจ้าพิมพิสารก็นิมนต์อาราธนาพระพุทธเจ้าให้ไปรับ นะครับ พร้อมสาวกนะไปรับ พระราชทานเลี้ยงพระกยาหารหรือ ในศัพท์ของพระก็คือถวายมหาทานนะครับ ที่พระราชนิเวศก็คือที่ในวังนะครับ ในส่วนของ เมืองเมืองอะไรเมืองราชคฤห์นะครับ ในวันรุ่งขึ้น พวกเปรตนี่รอตรงนั้นมา เก้าสิบสอง กัปหลังจากคำพยากรณ์นะครับ ก็ ดีใจนะครับ บอกว่าพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้แหละเราจะได้ทานรับทานนั้นแล้วนะครับ ที่เคยเห็นมนุษย์ ในยุคของ พระพุทธเจ้ากัสสปะนะครับ เมื่อหนึ่งพุทธันดรที่แล้วเนี่ย เราจะได้แบบนั้นแล้วดีใจจังเลยนะครับ จะพ้นจากความทุกข์ยากกันแล้ว ในวันรุ่งขึ้นนะครับ พระเจ้าพิมพิสารก็ทรงถวายมหาทานนั้นนะครับ แล้วทรงสดับคาถาครับ ทรงดำริถึงสถานที่พระพุทธเจ้าแล้วก็ทูลถวายสวนไผ่นะครับ ว่าเวฬุวันกลันทกะนิวาปะนะครับ เป็นสวนไผ่อันเป็นสถานที่ให้เหยื่อแก่พวกกระรอกกระแตนะครับ ก็ สถานที่นี้ก็มีอยู่จริงนะครับ ก็คือวัดเวฬุวันในกาลต่อมานั่นเองนะครับ อันนี้พวกพวกเปรตที่ ดีใจครับเมื่อถึงเวลาให้ทานเนี่ย ก็หงอยเลยครับ เพราะว่าพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยลืมอุทิศทานให้นะครับ คือไม่ได้กล่าวคำถวายให้ ถวายทานให้แก่เปรตโดยเจาะจงนะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นเปรตต่างๆก็พากันคร่ำครวญนะครับว่าโอ้พวกเราเปรตทั้งหลายอุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตารอคอยรับการอุทิศของท่าน มาตั้งเก้าสิบสองท่านเก้าสิบสองกัปเนี่ยท่านลืมได้อย่างไร ความสิ้นหวังความผิดหวังความเหือดแห้งความเศร้าใจก็บังเกิดกับพวกเราเป็นหมื่นแสนทวีคูณความทุกข์ระทมกระหน่ำทับหัวใจของพวกเราพระราชาจะทรงรู้ไหมหนอหากแม้นเปรตอย่างเรามีหัวใจสักร้อยสักพันดวงโอ้หนอทุกดวงก็ถึงการดับแดดดิ้นสิ้นไปแล้วในวันนี้ พวกเราจะต้องรอคอยไปอีกนานแสนนานเท่าใดหนอ ครั้นตกกลางคืนมิทันสงัดนักนะครับก็ ช่วง หัวค่ำไปไม่นานครับในราตรีนั้นพวกเราเปรตก็พากันเข้าไปยังพระราชนิเวศนะครับไปถึงตัวพระราชวังหลวงเลยแล้วก็ส่งเสียงโหยหวนกรีดร้องคร่ำครวญด้วยเสียงอันน่าสะพรึงกลัวทั่วไปนะครับในในพระราชวัง พระเจ้าพิมพิสารได้ยินแล้วก็หวาดหวั่นในใจนะครับบรรทมหลับไม่สนิทจนกระทั่งรุ่งเช้านะครับ พอรุ่งเช้าเนี่ยพระเจ้าพิมพิสารเสด็จเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับ ทรงกราบทูลเรื่องเสียงอันน่าสะพรึงกลัวนั้นนะครับ ว่าจะเป็นว่าจะมี ลางบอกเหตุเป็นนิมิตแก่ตัวข้าพระองค์จะดีหรือร้ายอย่างไรหรือเปล่า พระพุทธเจ้าสมณโคดมบรมครูของเราได้ตรัสเล่าบุพกรรมของเปรตที่รอพระราชาทรงถวายมหาทานและอุทิศให้เปรตเหล่านั้นนะครับ อนุโมทนาแล้ว พวกเปรตมันก็จะพ้นความหิวกระหายนะครับ พระเจ้าพิมพิสารทูลถามว่าถ้าหม่อมฉันจะถวายทานในเช้าวันนี้เพื่ออุทิศทานให้พวกเขาจะได้หรือไม่ล่ะ พระเจ้าพิมพิสารเอ้ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าได้สิมหาบพิตรนะครับพระพระเจ้าพิมพิสารจึงกราบทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าให้เสด็จเสวยภัตตาหารเนี่ยที่พระราชวังหลวงนั่นนะครับเพื่อจะอุทิศทานให้บรรดาหมู่เปรตเหล่านั้นนะครับอันนี้ก็ เป็นไปตามคำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้ากัสสปะแล้วนะครับพระพุทธเจ้าเสด็จดำเนินไปประทับที่เขาจัดไว้ในพระราชนิเวศพร้อมด้วยภิกษุสาวกนะครับ พวกเปรตรู้เห็นแล้วก็ดีใจว่าวันนี้พระราชาจะทรงอุทิศทานให้แก่พวกเราพวกเราจะได้ทิพยสมบัติแล้วล่ะจึงมายืนอยู่ตามที่ต่างๆในบริเวณพระราชนิเวศพระพุทธเจ้าทรงแสดงพุทธานุภาพนะครับทำให้พระราชาทอดพระเนตรเห็นเปรตเหล่านั้นท่ามกลางเครื่องหน้าเบื้องหน้าของพระองค์ เมื่อพระราชาประทับนั่งแล้วทรงถวายน้ำทักษิโณทกตรัสอุทิศเจาะจงว่าขอทานนี้จงมีแก่หมู่ญาติของเรานะครับต้องเจาะจงนะครับ ต้องกรวดน้ำนะครับ ต้อง ใส่บาตรให้พระในพุทธศาสนานะครับ ก็คือคำว่าอิทังโนยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยนะครับขอญาติทั้งหลายจงมีสุขเถิดนะครับ จากทานนี้นะครับพวกเปรตเนี่ย ก็ได้รับการอุทิศทานเหมือนในครั้งที่มีหมู่มนุษย์ถวายอุทิศทานให้ ญาติในครั้งพระพุทธเจ้ากัสสปะก็เป็นวิธีเดียวกันนะครับ ทันใดนั้นก็ปรากฏสระโบกขรณีเต็มไปด้วยดอกบัวนี่คือด้วยอำนาจพุทธานุภาพนะครับทำให้เห็นนะครับพวกเปรตเหล่านั้นก็ได้บุญเป็นสระ น้ำดื่มในสระเท่ากับสระโบกขรณีเหมือนในตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับที่ เล่าไปแล้วนะครับก็กลับไปย้อนดูได้นะครับเพราะฉะนั้นจะบอกวิธีอย่างละเอียดเลยนะครับแล้วก็เล่าเรื่องปรทัตตูปัจฉิวิเปรตไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับ พระราชาทรงถวายข้าวยาคูของเคี้ยวของกินตัดอุทิศแล้วอุทิศอีกครับเปรตก็ได้ของไปนั้นไป ตามลำดับทุกอย่างนะครับ จนร่างกายเนี่ยมีความเอิบอิ่มนะครับ แล้วก็มี ความเปล่งปลั่งขึ้นมานะครับไม่ได้เหมือนเปรตแล้วนะครับ พระราชาก็ยังทรงถวายผ้านะครับและเสนาสนะครับ เปรตก็ อนุโมทนารับนะครับ ดังเดิมนะครับก็ต้องมีต้องพูดรับด้วยนะพูดให้พูดรับ ครับ แล้วก็บังเกิดผ้าทิพย์ยานทิพย์ปราสาททิพย์มีที่อยู่มีที่นอนนะครับพระราชาทอดพระเนตรแล้วทรงพอพระทัยยิ่งนะครับ ในเรื่องการวิธีการถวายทานที่ถูกต้องและทำให้ถึงญาติที่ล่วงลับเป็น ในทุกภพครับจะรับได้หมดครับก็ เล่าไว้ในแล้วในตอนที่สิบสี่สิบสามนะครับก็ลองไป ย้อนดูได้นะครับ อ่าก็วันนี้ก็สวัสดีครับ